เสียงยังห้องนั่น
งูเขียวเด้ออยู่เทิงอะกับโก้ห้อง
<laughs> เมียบอกเขา
เอ้า คันกับโก้ห้องอะสิงูเขียวได้ออยู่เทิงนะ แม่น แม่น แม่นเลยแม่บุญงูเขียวแม่น
กินตับบ่ งูเขียวกินตับกบเก้เพิ่นว่า
<laughs> ว่าสิเป็นนะ
อืมอืมอืม
อยากถามลุงเฮิมลุงเฮิมมาใครแน่มื้อนี้
อืมอืมถามถามนี่ได้
อยากถามกกใหม่นี่แหละ
โอ้เพิ่นสิเอาลงหั่นบ่
เลยอยากให้เพิ่นเอาลง
ว่ายังได้ความรู้สึก
ดีใจเห็นแล้วแม่บุญเอ้ยเอาเสาของน้ำก็มาก่อนเนาะเสาเฮือนก็มาน้ำลังเอาก็ดีใจแล้ววะ
เออ อืมให้ ทีแรกเราก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเนาะผัวก็เฮ็ดเมียก็เฮ็ด บ่ได้หลายก็พอได้ซื้อไปได้เป็นนัวเนาะ
โดย
อืม
แต่เฮาดีกว่าอยู่ละละจังซี่ว่า แต่นั้นเพิ่นว่าโอ้ยเฮ็ดอีหยังบ่มีแนวเฮ็ดพื้นก็มีหั้นน่ะ
อืม อืม
สิมานั่งท่าแต่เพิ่นนั่นซะบ่เนาะแม่บุญก็เกรงใจเพิ่นละว่าก็แม่นอยู่ดอก
<laughs>
มีแนวเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดไปจังซี่แหละ
อ่า สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย อามาพ้อกันมื้อนี้ก็เดินมาหาทางสาวหลาอีกก่อน พี่น้องเอ้ยเห็นเนาะ มาวันนี้เสาเฮือนเรามาแล้วพี่น้องกองจนฟูนอยู่ โอ้ดีใจกับเราเนาะ มามากับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าอ่าแต่ว่ามีแสงแดดเมื่อคืนนี่ก็ตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ยเกือบเอารถออกบ่ได้โอ้ตกคักตกแน่ฝนกะ ฝนทางโอ้ยทางเข้าบ้านเข้าเฮือน บ่เป็นฮอดตาเบิ่งตาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะก่อนอื่นสิเข้าไปเบิ่งไปชม ต้องกกราบขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า เอื้อยและอ้ายเนาะแล้วก็ขอบคุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเด้อขอบคุญขอบคุณในไลน์ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนที่คอยให้กำลังใจเนาะขอบคุญขอบคุณในหลายๆเด้อเนาะที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดอ่ะดีใจน้ำทั้งสละเพิ่นพี่น้องเอ้ยเสาห้องน้ำกลับมาแล้ว เสาเฮือนกลับมาแล้ว อ่ะมื้อนี้มีแสงแดดแหน่จักหน่อย อ่ะมากับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนั่นแหละ ป๊าดเด้อ ก็ประมาณนี้แหละเนาะโอ้ มายามใดก็เห็นแต่เล่าเผาทานปอกแป๊กปอกแป๊กไปได้สละก็ได้ ดุมันสัก บางทีแหละพุ่นน่ะครอบครัวผัวดุเมียมันผัวก็บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้า ไป แยกกันอยู่แล้วก็ได้ หาเงินหาคำ อืม โอ้ยเนาะบ่อยู่บ่เศร้าแต่เนาะสาวหล่าเอ้ย อืมอันนี้แหละผัวดุเมียมันพุ่นว่า
สบายดี
โดย ผัวดุเมียมันมันปั่นใส่กันเลิศเนาะ <laughs> ใกล้สิเต็มแล้วบ่วันนี้
โดยใกล้สิเต็ม
โอ
ยังหน่อยห้นึ่ง ก็หน่อยยังหลายเติบ
ไปค้นมาเมื่อวานนี้บ่ อืม
มื้อเช้านี้
อืมอืม คารันคอนแคนใส่กันดิ โอ้โห บวนควันไฟลอยได้นี่เนาะ เวลาจูดกับควันไปทางพื้นนี่ โอ้เก่งเก่งเก่งข่อยนี่เฮ็ดบ่เป็นแน่นี่ เป็นอยู่หายทาน เลี้ยงไว้สิบ่จักคมเฮ็ดและคักซับน่ะ
เฮาก็แซมไปจังซี่แหละเฮ็ดได้
อ่า
บ่ได้มันบ่อันนี้เฮาก็ใส่มันไปจังซี่แหละ
ได้ถมแล้วมื้อนี้เนาะ
ว่าอยู่
อืม
คันมันบ่ไข่ นี่ก็ไข่อยู่จังว่า
นะไข่วะ
เจ็บหัว
อืมคือบ่พักซะ
ผักแล้วมันก็บ่เต็มมันเลยจ้ะ
<laughs>
ผักแล้วมันก็บ่เต็ม
ไข่ก็เฮ็ดอย่าให้มันเต็ม
แม่น
โอ้ย
บ่ได้จูดมื้อนี้ก็ยามื้ออื่นก็ยาว่ะ
คนไข่หลายๆเด้ แต่ข่อยก็ยังถือเคียงคือกันได้ขมปากอยู่
ลุกมามื้อเช้านี่โอ้ยจะมาเจ็บหัวสิเด้แล้วไปเก็บพื้น เก็บกระยามันว่าสิบ้านอยู่เรือน
อืม ไปเก็บก็บ่ได้ปะไว้บอนดอนบ่ไข่เอามานำคือเก่า
เอามานำคือเก่า
โอ้ <laughs> คือบ่ปะไว้อยู่ดอนแน่
ว่าอยู่จะป้าอยู่เห็นได้มันหักมา
อืมปะไว้ป่าพู ฝนตกบ่คืนนี้ทางนี้
บ่
โอ้ตกแต่ทางบ้านบ่ซะ
บ่มีบ่มีบ่มีฝนเด้อ้
โอ
บ่มีฝนทางนี้
แม่นวะ ทางบ้านก็ตกเมื่อคืนนี่
มีเลย
อืม
มื้อเช้านี่ก็สิเจ็บหัวแห้งนี่ ขึ้นบ่ได้สิบ่ได้นอน
นั่นนะ โอ้เขาเปิดเพลง
โอ้ยเปิดคอยไป
อืม
ได้ยินฮอดสามบ้าน
อืมเขาม่วนเฮ็ดจังได๋ซะ อืม โอ้ทางพุ่นก็ทึมๆอยู่เฮ็ดจังได๋คนมันม่วน
แต่กลางเว้นอันนี้ก็ยังไคแน่เนาะ กลางคืนตอนเฮานอนนี่ติ
เพิ่นมีงานบ่
ม่วนว่า
อืมคือเปิดจ้ะ
เปิดซื่อๆนี่แหละเนาะเปิดฟังซื่อๆนี่แหละ
อืมเพิ่นม่วนติ
แม่น
ดีแหละมีผู้เปิดเพลงให้ฟัง
โอ้ยมันบ่ได้นอนนี่ติเนาะ
อืม
มามันก็เจ็บหัวได้บัด
อ่า
โอ้ย
มีหยังมานี่
นมเด้ นมก็แกะเอาเองเจ้
โอ้แกะบ่ได้บ่ อืม บ่ได้ห่มน้อยนี่ก็สิตายแล้วถึงไอ้นั่นหลายมันก็ตาย
นี่ มันบ่มีห่มอันนี้แล้วแล้ว
อืม
ระวัง อันแดดแล้วแล้วรถได้ข่อยยารถได้
ขั้นตอนแรงใครแน่เนาะ
แม่นยามมื้อแลงยังไข้ได้
อืม อืม
ใครแต่มันเมื่อน้ำโผมันวานนี้
<laughs> พอเมื่อเช้านี้บ่
แม่น เมื่อ ตัดพื้นน่ะสิ
ลูกสาวก็เมื่อนำอีก
เมื่อแล้วมื้ออื่นก็ไปโรงเรียนเด้
อ่า อ๋อ
มื้ออื่นไปโรง ที่เสียเที่ยวไปเที่ยวมามันก็มีตัวเดียวหั้นแหล้ว
อืม <laughs> บ่มีใส่แรงใส่ง่ายเนาะ อืม บ่ติแล้ว ยังเสียผ้าเผาใส่น้ำบ่คือไปเลี้ยงสิคักแท้
เอาสิปะไว้เถอะงั้นเราจับมันโลฮ้อน
อืม
นี่ยังบ่ทันได้เต็มตัวนี้ยังน้อยหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็สิซ่อนมาอีกได้มีบุญเอ้ยยังบ่ได้อัน
นั่นเนาะ
มันบ่ได้อันน้อยๆแน่ๆอันนะ
อืม
มันได้แต่อันใหญ่มันหลดซ่อนมันได้จักแนวใด
อืมอืม
จักแบบใดวะ
อืม
มันบ่เจ็บมันหลดบ่
เพราะว่าจะเฮ็ดคักอยู่เด้อพุ่นน่ะโอ้
มันยังบ่ได้เจ็บเลยนี่
อืม เจ็บซ้ำนี่แหละเอาซ้ำได้ อืม
ยังให้มันเจ็บกว่านี้อีกนี่
นี่
เจ็บแบบได้จ้ะวะอันนี้มันยังอันนี้
อืม
นี่
บัดสีทมนี่ก็เอาพดไม้มาใส่บ่
นี่ แต่ถ้าเอาโพดใหม่มาใส่มันบนาเนี่ยมันก็รู้คือคือบางทีนี่แหละ
อ๋อ อืมโอ้มันก็รู้เลยหนาก็แนวไฟจูดเนาะ
อันราคามันรู้มันก็รู้ต่างกันได้ไหม ว่ามันโยบลงหานะ
อืมอืม
มันโยบลงหามันบ่เป็นหยังแต่ว่ามันรู้หูใหญ่ๆนี่มันเบิดโลดหานะ
<laughs>
ถ้ามันโยบลงดินโยบลงหานั่นมันบ่รู้อันนั้นฮะมันโยบลงเพราะว่าค้างมันหักเอง
อืม อืม
ถ้ามันรู้กองใหญ่ๆอันโอ้ยมันก็เบิดหมดแล้ว
อืมโอ้โต เต่ามาเมื่อวานนี่บ่อันนี้โอ้โต
โดย
มาแล้วเนาะ อืม
ตอนแรงวานนี้
อ่า เอามาครบเบิดแล้ววันนี้ พอดีแล้วออกพรรษาเนาะ <laughs> มาครบเบิดแล้ว แม่ก็จะให้แล้ว
เลี้ยวมันก็บ่เลี้ยวค่ะมันอยู่นำเฮา
อืม
มันจออยู่
เฮ้ยยังใครได้เราบ่ให้
อยากออกไปนอก ไปนอกเฮือนสมโพน่ะอยากออกไปนอก
อืม อืมมาแต่คุณบ่สักกินนี่
ไปสากโทรศัพท์
โอ้สร้างมาบ่
บ่บ่สร้างบ่ได้มาได้
อืม เอาเพิ่นไปไสมานี่ บ่ได้มาจากคนนะ
บ่บ่มี
โอ้ อ๋อเพิ่นบ่ได้มาจากคนเลย อืมเพิ่นเพิ่นไปสุหยังเด้เนาะ
บ่มีไผ
โอ้
แต่ว่าสร้างบ่มาว่ายายว่ามื้อนี้นะ
อืมอืมอืม
ซื้อของกินมาไว้ว่าสิเฮ็ดให้เพิ่น ว่าสร้างบ่มา
อืม อืม
มีเวียกคือบ่เนาะ
แม่นจักว่ามีเวียกมีงานแหล้วปกติเพิ่นก็บ่ขาดได้ อืมเมื่อวานนี่น่ะสร้างแอร์บ่มาว่าไปส่งสการเขาว่ะ
บ่มาเบิดเลย
อืม อ้าถึงอย่างไปเบิ่งเสางามแล้วก่อน ไปเบิ่งเสางามกว่าสละ โอ้ตัวคักกะลิอันนี้ เศร้าเมื่อยแน่เจ้าก็ได้ ฮะไม่ใช่แน่ ดุมันน่ะ
เจ็บหัวแฮงๆมื้อเช้านี้
เจ็บหัวกับพักผ่อนแน่
จักสิพักแบบใดเนาะ
ไผฉาทางผู้ขอคำว่าสบายดีเด้อ โดยก็ได้เสา
อันใดลูกมาให้มาแม่แกะให้มาลูกมาในไส
โอ้ เออก็ถ้าเสางามมะลินี่
เอามา ในไสถิ่มอยู่ไส
เออ
จะถิ่มอยู่ไสลูก มาพี่มาพี่แม่เช็ดมุกให้ก่อนอย่าให้ติ
เสางามมะลินี่ อืมคักคักมะลิ
ใส่
นี่
ใส่มาละถิ่มใส่
สอง สี่หกแปดสิบสิบสอง สิบสองต้น
โดยสิบสองต้น
อืมงามมะลิจักเม็ดได้นี่สองเม็ดห้าสิบบ่
โดยสองเมตรห้าสิบ
อืมยังเสาโตแบบนี้เนาะ
โดยยังเสาโต ยัง
อืม คักคักคัก
ตัวโตเพิ่นอีกบัดนี้
อืม งามมะลิ ยังเสาโตเพิ่นเอามาเมื่อวานนี่บ่เจ้าเดียวกันบ่กับอันนี้
โดย อันนี้แม่บุญสั่งอยู่นี่บ่ อันนี้พระบ่แม่น
ยันพุ่นอยู่อัน
ไอ้จักบ้านอีสังน้อเพิ่นเว้าอยู่ว่านี่
ทางบ้านนาเตยพุ่นนะ
แม่นแม่นแถวๆนั่นแหละ
ฮะ เสียงยังห้องนั่น
งูเขียวเด้ออยู่เทิงอะกับโก้ห้อง
<laughs> โอ้ยบ่คะ
เอ้า คันกับโก้ห้องอะสิงูเขียวได้อยู่เทิงนะ แม่น แม่น แม่นแหละแม่บุญงูเขียวแม่น
มันกินตับบ่ งูเขียวกินตับกบเก้เพิ่นว่า
<laughs> จังน้อยเฮเฮิงเติบเนี่ยมันเห็นหล่นแล้วมันลอยลงมา
นั่นบ่
คันมันห้องจังซั่นแหละแม่นแหละ
มันอ้าให้กินบ่
แม่น
โอ้ตัวงามอหลีเนาะสละเนาะ
โดย
น่ะสิบห้าสองเมตรห้าสิบ
โดย โดย
อืม คัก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 
อย่ามาลูกมันแดดอย่ามา
โอ้ยอย่ามาบักละ
มันแดด
มันแดดลูกจังได๋บ่สำบายเด้ไป
ไปไปเข้าห่ม
ไปไปอยู่ห่มผู้ย่านงูเขียวตกใจเด้
<laughs>
อ้า เมื่อคืนนี่ฝนบ่ได้ตกก็เลยอัน แห้งแน่เนาะ
โดยมันแห้งแน่เลยแม่บุญเอ้ย
เอ อเจ้า ตกเลยลูกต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 ก
มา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 พี่มาพี่มานั่ง
อืม
แม่บุญนั่งลงไป
อืม เราแห้งอัน ปูสาดให้นั่งเด้อแซ่บบ่
โดย
แซ่บบ่ขนมน่ะ
โดย โดยแล้ววะ
อืมบ่ได้ไปน้ำพ่อมานี่ตื่นบ่ทันบ่หรือว่าบ่ให้ไป
เก็บ บ่ให้ไปมันสอ
บัดไปแล้วบัดโชแล้วเนาะ
แม่นบ่เห็นแล้วเราเขาไปแก่ไม้แบบว่าให้ทางนี้นะให้หา
อื มนะ
<laughs> ไปเอาผ้ามาเอาผ้ามาไปสิกิโม
อืมอยู่นี่แล้วให้แป้นเกลี้ยง
<laughs>
<laughs> อืม เฮ็ดจังใดเนาะ
ไปแล้ว เน่อยู่คน
เฮ็ดเฮ็ดไปก็บ่มีแหละผู้ใดก็คันขาดเฮ็ดแล้วก็ขาดแรงขาดง่ายเนาะ
เลย แม่น แม่น คันบ่มีแล้วก็เบิดโลดอีสังก็ดีจ้ะวะ
แม่น แม่นพอเฮาหาเช้ากินค่ำเด้
แม่น
สิแล้วนี่ไปใช้เบิดแล้วขายเบิดแล้ว <laughs> เออ
<laughs> ขายไปเทื่อละสอบ
เออมีคนนำบ้านนี่บ่มาซื้อเออ
แม่นเด้ ผู้เพิ่นมามื้อนั้นเด้เพิ่นซื้อซอย
เอออ่าก็พอได้เด้เด้ฮะเสาะละสี่สิบเนาะ
โดย โดย
อืม
ก็ว่ายังสิไปถามเพิ่นอีกอยู่เพิ่นอยากได้อยู่ลูกนี้
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็มาถามเองจะจะไปถามไปจัง
บ่และเพิ่นว่าข่อยเพิ่นว่าข่อยขายปะเพิ่นเบิดแล้วว่าแท้ข่อยว่าสิเอาไว้ให้เพิ่นแล้วเพิ่นว่า
โอ้
เอาไว้ขายโลดเพิ่นว่าสินะ
เออแบ่งผู้สอบผู้ใดเนาะ
แม่น
อืม สิแล้วหาได้ อยู่ซื่อๆก็บ่ได้เนาะสละเนาะ
โดย
เงินมันบ่แล่นมาหาได้คันเฮาบ่หา
แม่น แม่น จักเฮาสิเฮ็ดหยังอยู่นี่คันหาหน่อไม้หน่อมันขายก็บ่มี
อืม
บ่จักบ่อนไปหาหน่อไม้นะ
อืมดีแล้วเจ้ายังรู้จักเฮ็ดนี่เห็นบ่นี่ได้ ได้หลายพันเติบได้นี่
แม่น
สอบละสี่สิบเนาะ
แม่น
อืมก็แบบนี้แล้วหาเงิน อยู่ซื่อๆโอ้บ่มีเงินเด้ไผสิมาให้เฮาเนาะคันเฮาบ่หา
แม่น คันเฮ็ดแบบนี้ยังไคแน่
เออ มันก็มีอัน ตัวคองเด้เด้เนาะ
แม่นคันเฮาจูดไปแล้วยังว่าเอ้ย ยังไคแน่ว่าเออได้เห็นอยู่หั้นนะคันบ่มีเฮาก็ควัดเอาซะจัก
อืม อืมอืม อืม
สองสาม สอบ
คนมาอยู่ใหม่นี่ก็เห็นแต่เจ้านี่แหละเผาถ่านขายมาอยู่นี่ก็หลายครอบครัวได้ได้สละเลย
แม่น
อืมเจ้านี่แหละ
ก็ แม่น
มานำหลังหมู่ได้ขายถ่าน คนอื่นมาอยู่ก็แต่ เดือนสี่เดือนห้าพู้
ติแต่ว่าอยากขายแม่บุญเอ้ยหักแต่ว่าว่าสิไว้ให้เพิ่นเพิ่นละว่าโอ๊ยเอาไปไว้ขายซะเจ้าหั้นว่า
เออ โอ้ ผู้สอบผู้ใดเนาะ
เพิ่น โดย
ดีแล้ว อืมๆหาบักอ้ายเอาขนมมาให้อีกเลย
อือ อ้ายเอาขนมมาให้เลย
ตัวนี้แหละบหวานนี่ บัดอันนั้นในนั่งกินก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บเด้อล่ะเด้อเอาวะ
ถูหญ้า ถูหญ้าเอา ถูหญ้าเอาโอ้ได้ธงใหญ่เลยพวก
โอ้ได้ธงใหญ่อีหลีบาดนี่ แบบนี้แหละ
ขอบใจ <laughs> เอากิน
ไปกินดีกว่านั่นเล็กน้อย
กินบ่
ลูกข่อยก็ให้กินแล้วมันบ่หวาน
แม่น
มันนั่งกิน
ไป
อืม
ได้ได้ล่อหนึ่งเช้านี้นำมาซ่อนนะ
อืมเบิดแล้วบ่บัดนี้
ยัง
โอ้
เป็นดุเก็บก็มีเก็บกองเนี่ยนะเฮาเอาเสียมไปขุดเอา
อื ม อืมอืมอืม
เห็นปลายเห็นสุดมันแล้วเฮาขุดเอาจังซี่หั้นนะ
อื ม
ยังเก็บอันโตอันง่าอีหยังมันเฮาพันเอาสำแขนสำนี้มี
อื
มีอึดดอก
ม อืมอืมอืม
เพิ่นก็ว่ามื้อเช้านี่ว่าโอ้ยไปหาตัดเอาเลยเพิ่นว่า
เพิ่นบอกแล้วบ่
แม่น
งาน
อืมตัดเอาโลดเพิ่นว่าสิเป็นนะอยากถามลุงเหิมลุงเหิมมาใครแหน่มื้อนี้
อืมอืมอืม อืมอืมถามถามแนวใด
อยากถามกกใหม่นี่แหละ
โอ้เพิ่นสิเอาลงหั่นบ่
เลยอยากให้เพิ่นเอาลง
ว่าจัก
ว่าจะหน่อยแม่บุญเฮ็ดห้องน้ำผัดก็สิเอาลงยากยันว่าจังซี่นะ
แม่น อืมอืมอืมถามเพิ่นเนาะ
ยันสร้างเพิ่นมาเฮ็ดห้องน้ำเด้บัด
อืมอืม
บัดเฮ็ดไปแล้วผัดเอามาเอานี่ลงพอดีเลย
เอาลงมันยากเลยเนาะ
แม่นยันมันยาก
เอา อืมเอาลงก็เอาลงช่วงนี้ใครอยู่เนาะ
โดยยังบ่ทันเฮายังบ่ทันได้เฮ็ดหยังนี่นะ
อืม อืม
ยันว่าเพิ่นเนาะเพิ่นมาเฮ็ดกระปุบปับได้จังนั้นเพิ่นแล้วเงินส่งโออีกนะ
แม่นแม่น อืม อืม
แล้วเงินส่งโอเพิ่นมาพี่อีกหั้นแหละว่าสิพาย่างออกไปซื้อของกินว่ะ
กินนี่ไปซื้ออยู่ไส
เงินสี่สิบพันซื้ออยู่นอกหั้นแหละอยู่ตลาดนัดหั้นแหละ
อืม คือยังบ่มีเลย
ห้านทางข้างหั้นเด้
อ๋อร้านที่เราขายเฟอหั่นบ่
แม่น
อื
เจ๊ซื้อสินแห้งซื้อหยังมาป้อนเพิ่นว่าเพิ่นน่ะอยากกินข้าว
ม กินข้าวดีอยู่บ่
ก็บ่ปานใดได้แม่เพิ่น
ลูกข่อยคือกันบ่กินข้าวบ่กินน้ำนะ
นี่เฮ็ดนี่นี่มันลงโตแล้วเดี๋ยวนี้ฮะบ่ได้สู้กินข้าว
อืม กินแซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บอยู่บ่
โดย
ลูกข่อยว่าแม่แซ่บได้มันว่ะมันกินได้
แม่น
มันมากิน
แม่นเด็กน้อยเขาบัดมักแบบนี้
อืม มันกรอบๆกรอบๆแล้วบ่หวานก็ย่าแต่ว่ามันมันมันหยังอืมโอ้เสาก็มาแล้วเนาะ
แม่น อยู่ดีๆ โดย
อืมเป็นจั่งใดความรู้สึก
ดีใจหั้นแหละแม่บุญเอ้ยเอาเสาห้องน้ำก็มาก่อนเนาะเสาเรือนก็มานำหลังเอาก็ดีใจแล้ววะ
<laughs> เออ อืมดีใจอ่ะใกล้แล้วใกล้สิมีเรือนมีซานแล้ว
เลย สาธุแม่บุญเอ้ย
เลยใกล้สิมีห้องน้ำเป็นของตัวเองเรือนเป็น
โดย
ของตัวเองอืมที่แหละคนเฮาถ้าดุถ้ามันแล้วผู้ใดมองเห็นเพิ่นก็อยากให้
โดย
อืมคันขี้คร้านแล้วไผก็บ่อยากให้อืมทีแรกเราก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเนาะผัวก็เฮ็ดเมียก็เฮ็ดบ่ได้หลายก็พอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวเนาะ
โดย
อืม
แต่เฮาดีกว่าอยู่ละล่ะจังซี่ว่าแต่นั้นเพิ่นว่าโอ้ยเฮ็ดอิหยังบ่มีแนวเฮ็ดฟืนก็มีหั้นน่ะ
อืม อืม
สิปะอันให้มันอยู่ละล่ะเฮ็ดหยังหั้นน่ะ
ลูกก็โลอยู่เนาะ
แม่น เออ
บ่แม่นว่าบ่เคยเฮ็ดเราเคยเฮ็ดอยู่หั้นนะ
อืมๆๆ
เฮ็ดไปจั่งซี้แล้วได้เท่าใดสอบก็อย่ามัน
อืม
พอได้ตื่มกันจั่งซี้นะคือจั่งซี้แหละบัดเราบ่มีเราก็ได้ขายแม่นบ่
อืม พอได้เด้อเด้หั้นติส
ก็ไปได้ซื้อกินแล้ว
เอ้าสอบหนึ่งสี่สิบพันหั่น
โดย
มีแต่โอ้ยนานใหม่แท้เท่านั้นแหละเนาะอยากมาตุนไว้เนาะ
<laughs> โดย โดย
อืม ทีแรกก็ว่าสิเฮ็ดดังมีคนมาซื้อแล้วก็ขาย
โดย กันนำบ้านอันนี้เพิ่นก็อยากซื้อนำหลายคนอยู่
เออเพราะว่าบ้านนี้มันบ่ค่อยมีคนเฮ็ดถ่านในสละ
แม่นแม่น
เฮ็ดโลดเจ้าดุค่ะ
เฮ็ดเขาก็เพื่อสิได้ควัด ทิศ
อืม
ทิศหนึ่งทิศปลายพู้นเตาอบเขานั่น
อือๆๆ อืม
เอาผัดเตาอันนี้มันได้ควัดไว้จั่งซี้หั้นนะ
อือๆๆๆ
เขามาเห็นมื้อน่ะเอ้าคือมาควัดไวแท้ว่าเอ้ามันเบิดแล้วเฮ็ดจั่งใดซะวะ
<laughs>
ก็ควัดแหล้วเนาะ
เอ อเราก็อยากเฮ็ดมีผู้ซื้อไปซี้แหละเนาะ
แม่น
อืมได้เล็กน้อยก็เอา
ได้เล็กน้อยก็ดีกว่าเราอยู่ล้าๆเอามามาลูกอย่าไปกินแต่ที่มันสิอันนี้นั่งลงนั่งลง
อืม ดีแล้วเจ้าดุผู้
โอ้
อืม
อยู่ก็บ่ได้ สิมานั่งท่าแต่เพิ่นนั่นซะบ่เนาะแม่บุญก็เกรงใจเพิ่นละว่าก็แม่นอยู่ดอก
<laughs>
มีแนวเฮ็ดเราก็เฮ็ดไปจั่งซี้แหล้ว
อาๆ สิท่าแต่ผู้ใหญ่เพิ่นให้บ่ติ
แม่นสิท่าแต่ผู้ใหญ่เพิ่นให้ฮ้วย
อืม เพิ่นให้
ยามเพิ่นอยากให้เพิ่นให้เดะยามเพิ่นบ่อยากให้ก็สิ มาคองแต่นำเพิ่นสิเป็นบ่แหละ
อืม เออตัวใดเราหาได้เราก็หาเนาะ
แม่นตัวใดเราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดไป
อืม เพิ่นให้เราตัวใดเราก็ดีใจตัวใดเราเฮ็ดเองเราสิแหล้วนี่
โดย โดย
อืมตัวแบบซี้แหล้วนี่เราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดเนาะ
แม่น
อืมสิมานั่งเอาเอาไปมาอั่นทานหนึ่งข้าวก็สิรอให้เพิ่นซื้อให้ก็บ่เป็นแล้ววะเนาะ
สิโพดดอกเห็นว่าก็เนาะ
<laughs> เออ เอาเอาไปมามาอั่นปลาแดกแป้งนัวกับเพิ่น
แม่น
แม่นหยังกับเพิ่นเนาะ
แม่นต้นมักพริกหน่วยหนึ่งก็สิท่าแต่เพิ่นบ่เห็นว่าก็ได้
<laughs> แต่แต่บ่มีเพิ่นเด้ติ
แม่นแต่บ่มีเพิ่นได้ท่าไผซะบัดนี้ก็ตัวเองคือเก่าแม่นบ่
อืม เอออันนี้เพิ่นให้เราได้เราก็หาเองนำเนาะ
แม่นแม่น
อืมถูกแล้วเจ้าคิดอันนี้สละนี่ อืม
เพิ่นให้เราส่ำนี้ก็ยังดีแล้วก็สาธุแล้ว
อืม อืมอืมอืม
อิหยังก็สิท่าแต่เพิ่นซะบ่
แม่
เพราะตัวใดเราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดไป
นๆ
คือล้อนี่จั่งซี้ก็แม่เพิ่นซื้อให้แล้ว
อืม อืม อ่าสิมารอหยังอีกบัดนี้ติไปยู่เอาแล้วบัดนี้เนาะ
แม่นสิมารอหยังบัดนี้โดย
อืม
ก็ไปยู่เอาแล้วว่า
เออๆๆแม่นความเจ้าอืมมันสิว่าโอ๊ยก็บ่มีรถแก่ว่าติ
แม่น แต่กี้ยังว่าโอ้บ่มีล้อแม่เพิ่นก็ซื้อมาให้แล้วเดะล้อก็
เออก็ยู่มันบ่ได้ไกลเนาะนี่แถวนี่
แม่นนำมื้อนี้นี่
อาโอ้ดีแล้วแหละ ดีแต่บ่มีแรงเฮ็ดเป็นหยังบัด
แม่น
มีแต่ตาเฒ่าเจ้าแหละทางพู้นก็จะนะว่าโอ๊ย เฮ็ดเมื่อยแล้วก็นั่งแล้วก็อีลากอีเรือ
แม่น
อืม
คลานไปนำขี้ดินหั้นแหละ จะว่าแนวใดซะ
อืม
เมื่อยแล้วก็เลานอนไปนำขี้ดินหั้นแหละ
อื
เมื่อยแล้วก็นอน
ม อือๆ
อือ เซาแล้วก็ก็เมื่อยก็บ่เมื่อยดอกเพราะว่าเลาลอยจั่งซี้นะเลาลอยแรงเดี๋ยวนี้นะ
อืม
หั้นแหละจั่งว่า ได้
เป็นหยัง
เว้ากันอยู่กับเพิ่นเช้านี้แต่เช้าๆพู้นแหละ จะได้เงินตัวนี้นั่นข้อยสิมาเอาข้อยเด้อว่าซี้นะสิ
อืม
เขาสิบอกนำแม่บุญว่ามื้อนี้สิพาเพิ่นไป คันมื้อใดเพิ่นได้เงิน
อืม อืมเดี๋ยวสิพาไปเนาะ
ไว้ โดยสิพาไปเบิ่งบ่อนได้ยินแม่เฒ่าเว้าว่า ลูกเขยเพิ่นก็เป็นคือกันกับลาวนี้
อืม
และไปให้หมอเพิ่นเบิ่งว่าหมอเพิ่นบ่แม่นหมอเบิ่งลายหมอกลายมือดอก
อืมอืม
กับหมอหลวงเฮานี่แหละ ไปให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นคันเพิ่นว่าเออเซาเพิ่นบายเบิ่งน้ำเส้นน้ำเอ็นหั้นนะ
อืม อืมอืม
ถ้าเพิ่นว่าเออเซาบ่เป็นหยังเซาก็ให้เราซักให้ให้เพิ่นซักให้
อืม
ถ้าเพิ่นว่าบ่เซาเพิ่นก็บ่ซักให้จังซี่นะแม่บุญ
อ๋อ
กันหลายคนแล้ว
อืมอืม
ดีนำเพิ่นน่ะเป็นแบบลาวนี่แหละ แต่เป็นน้ำเส้นน้ำเอ็นหั้นนะ
อืมอืม
เส้นเอ็นเรามันมันจองมันจังเขาโลดจังซี่นะโดย
มันจอง เนาะ อืมคือเราเว้าแล้วก็มันยังกระดูกทับเส้นบ่แม่นแล้วบ่
แม่นแม่นเราในนั่นแหละ
อืม อืม
จะว่าอย่างพาเพิ่นไปนี่เพราะมันบ่ทันเฮิงหั้นนะคันเฮิงแล้วระยะมันปัวยากจังซี่นะ
อืม ที่เราเป็นน้ำโตจองนี่โดนเติบบ่ได้จักเดือนเนี่ย
มันก็ได้ ตั้งแต่ว่า ถือของเขานั่นแหละตั้งแต่ว่าถือของเขาแล้วก็มาเลยจังซี่นะ
อืม ได้แล้วบ่ปีหนึง
คันว่าเรื่องนั้นหาก็บ่ฮู้นั้นได้แล้วปีหนึ่งบัดหาก็มาฮู้วังหนึ่งนี้
อืม แกะ อืมอืมอืม
จังว่าอะไรจังว่า มาเซาตัวนั้นแหละเราก็มาจ้องมาเลยจังซี่นะ
โอ้แบบเสียเสร็จเลยเนาะ
แม่นแม่น
อืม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  อืมโอ้แซ่บอะลีเบิดสองห่อเลย แซ่บอะลีอันนี้ตัวนี้แหละมันบ่เป็นขี้วัด
<laughs>
โหขี้มูกย่อยอีกแล้ว
โอ้ย
คนรอ
<laughs>
ผมยาวแหละผู้พาไปตัดผมบ่มีห้านตัดผมบ่
แม่น พ่อเพิ่นตัดให้เอง
โอ้พอตัดให้เองบ่อืม
พ่อเพิ่นตัดโดยพ่อเพิ่นตัดเอง
ตัดแล้วแหละมื้อนี้มื้อนี้เพิ่นเราบ่อยู่เนาะมื้ออื่น
เราบ่อยู่
อืม
มื้ออื่นก็บ่ได้อันนี้ดอก
แล้วอยู่พุ่นเนาะ
แม่นทานเด้
อยู่ห้านเขามีห้าพันบอกเขาไทย ขึ้นรถหลอนก้อยซอยรถผมยาวแหละมันจังนั่นไง
ให้ข่อยตัดพอดีและสับปวกเห็น
ค่อยมีแต่ให้เขาไทยให้แหล้ว
<laughs>
อืม
แซ่บแห้งบ่
อืม
<laughs>
แซ่บบ่
แซ่บจนบ่ปากเลยเนาะ
บ่เฮ้ยแซ่บบ่
โดยนะว่าจะได้แม่บุญบ่ให้อีได้นี่โดยแล้วไหม
คือบ่ปากอะนะ
โดยเลย
<laughs>
บัดนั้นบ่มีไผมานะได้ยินเสียงเพลงเขาจะเป็นผลพรค่ะโอ้
อืมทอดให้เบิ่งหน่อยค่ะ ทอดให้เบิ่งดูท่าไหน
<laughs>
อืม
พรไหมโอ้ยแล้ว
อืมอืมแล้ว อ่าสาจังใดก็ดีใจนำเด้อได้เสาเฮือนแล้วก็ได้
โดยขอบใจแม่บุญหลายๆโดย
โดยดีใจนำจังซี่แหละคอยไปคอยมาเดี๋ยวก็มาเพิ่ม
โดย โดย
ได้มาเรื่อยๆอืม ได้มาเป็นขั้นเป็นตอนเนาะ
โดย
อืม นั่งได้ได้เสามานั่งแย่งไงเด้มันบ่ได้เฮ็ดก็ย่าได้มีเสามาแย่งเลยทั้งห้องน้ำทั้งอันเสาเฮือนมีความหวังเมื่อล่ะ อืมบ่ได้ซ้ำบ่ได้ก็อย่าได้ตัวนี้มาไว้เนาะหำเนาะ อืม ลำพังเฮาหาเองหั่นโอ้ยบ่ได้ได้
เจ็ดพันแปด
รวมเบิดนี่บ่
โดย
อื
เจ็ดพันแปด
อืม ตัวนี้พอดีเบิดแปดแสนตะไลสามสิบสองบ่เมื่อวานนี่
โดย แปดแสนสามสิบสองพัน
อืมนั่นแหละทีแรกไปแล้วอาสาจังใดก็ดีใจนำอืมเวมาแสดงความยินดีนำที่ได้เสาเฮือนอืม
โดย โดย โดย
ห้องน้ำก็เพิ่นแหละคอยเป็นคอยไปอืม
โดย
เดี๋ยวจังมาอีกอืม
โดย
มาตามขันมันนั่นแหละเนาะฮัม
แม่น
เออคือน้ำนี่แหละบัดมากขึ้นก็ขึ้น
แม่น
บัดบกก็บกน้ำก็ได้ <laughs> เออเพราะมันขึ้นตักเอาเนาะ
แม่นแล้วนะ โดย
อืมบัดมันบกแล้วก็บกเลยน้ำก็ได้
แม่นนะ
อืมบัดบกก็บ่มีเฮาน้ำสิใช้พุ่นแหละบัดมันแรงก็ได้บัดขึ้นก็จนท่วม
แม่น
อ่าๆอืมไปใส่เดี๋ยวมื้อหน้าเด้อสิเวมาใหม่เด้
โดย โดยขอบใจบุญหลายๆขอบใจ
อดีใจนำ โดยโดยอ่ะสบายด
โดย โดย สีบายดี